สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่าน <laughs> มาใหญ่เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งอัปเดตสถานการณ์นิดนึงก็คือเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็มีข่าวจากนายกรัฐมนตรีนะคะมอริสจอนสันเขาบอกว่ายกเลิกมาตรการการใส่หน้ากากอนามัยในที่อับทุกที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น shopping mall โรงหนังโรงละคร ทุกที่ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ ก็คือแต่ที่ยังคงไว้ก็คือการโดยสารรถสาธารณะทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถบัสรถไฟยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่เนาะก็นั่นแหละหนึ่งก็มาอัปเดตสถานการณ์จริงๆอ่ะหนึ่งจะอัปเดตตั้งนานแล้วแต่ว่าหนึ่งไม่ค่อยมีเวลาเอ่อทำคลิป หนึ่งไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป <laughs> นั่นแหละหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปเท่าไหร่นะคะ วันนี้หนึ่งเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้หนึ่งจะเอามาให้ดูว่าปีนี้หนึ่งจะปลูกอะไรบ้าง แล้วหนึ่งก็จะไม่ปลูกอะไรบ้างนะคะ ก็คือผักหนึ่งเยอะมาก เยอะจนหนึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งจะแยกปลูกอะไร และไม่ปลูกอะไรนะคะ ก็อันไหนที่ที่หนึ่งไม่ปลูกหนึ่งก็จะทิ้งไป ก็อันไหนที่แบบว่าเออมันปลูกพอขึ้นเราก็จะปลูกนะคะ แต่ว่า หนึ่งให้ดูอันที่หนึ่งจะปลูกก่อนนะคะว่าหนึ่งจะปลูกอะไรบ้าง เพราะว่าปีที่แล้วหนึ่งแทบจะไม่ได้ปลูกเลย แล้วก็จะไม่ได้เห็นใน greenhouse เลยนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ก็คือผักสลัดนะคะ ผักสลัดอีกแล้ว แล้วก็ผักสลัด <laughs> หนึ่งจะปลูกผักสลัดนะคะ แต่ว่าหนึ่งจะทยอยปลูกนะ ก็คือเพราะว่าผักสลัดนะเรากินตลอดเนาะ แล้วถึงแม้ว่าจะหน้าหนาวเราก็ยังปลูกผักสลัดได้อยู่นะคะ แล้วก็ผักชีหน้าหนาวเราก็ยังปลูกได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือผักที่หนึ่งจะปลูกเนาะ แล้วก็ปีที่แล้วหนึ่งไม่ได้ปลูกเลย ผักบล็อกชอยนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งไปเน้นผักไทยที่หนึ่งสั่งมาหนึ่งมาลองปลูกดูว่ามันจะ ได้กินหรือไม่ได้กินสรุปแล้วหนึ่งก็ไม่ได้กินผักไทยเช่นเดิมก็คือได้กินน้อยมากนะคะ ไม่ได้กินเยอะมากมาย ก็คือปีนี้หนึ่งก็ยังจะปลูกผักบล็อกชอยนะคะ แล้วก็ อ่าอันนี้ก็คือโหระพา อันนี้เขาเรียกว่าโหระพาเมืองนอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือพาสลีย์พาสลีย์อ่ะจริงๆอ่ะปลูกคนเดียวก็ได้กินตลอดนะคะ ก็คือมันขึ้นตลอดก็นั่นแหละ อันนี้ก็คือผักที่เราสามารถซื้อได้ในในอังกฤษเนาะคือไม่จำเป็นต้องสั่งต้องสั่งมาจากทางบ้านเราอะไรประมาณนี้คือ แล้วเราก็มาดูผักที่สั่งมาจากทางบ้านเราบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ้อมีผักจากทางบ้านเราไม่ใช่มีผักจากทางนี้ที่เราสามารถซื้อได้แล้วก็จะปลูกนะคะ อันนี้ก็คือตัวตัวเขาเรียกว่าถั่วเนาะถั่วนั่นแหละตัวนี้หนึ่งก็จะปลูกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วหนึ่งไม่ได้ปลูกแล้วก็แตงกวาปีที่แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ปลูกแล้วก็ หนึ่งก็จะปลูกนะคะ ปีนี้แล้วก็เอามาดูผักที่เราสั่งมาจากเมืองไทยบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมันค่อนข้างเยอะอ่ะหนึ่งใส่ไม่หนึ่งถือไม่เต็มมือ <laughs> หนึ่งถือไม่เต็มมือแล้วเดี๋ยวหนึ่งให้ดูทีละอย่างก็คือผักบุ้งนะคะ ปีที่แล้วหนึ่งไม่ได้ปลูกผักบุ้งเดี๋ยวหนึ่งมีวิธีการเพาะเมล็ดผักบุ้งทำยังไงให้ขึ้นทุกเมล็ดนะคะ ก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งหนึ่งมีค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็คือผักบุ้งที่หนึ่งแกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือพริกชี้ฟ้าอ่าตัวนี้หนึ่งสั่งมาเมื่อปีที่แล้วแล้วหนึ่งไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะลองดูอาจจะลองแค่เมล็ดสองเมล็ด ถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นหนึ่งก็ปล่อยนะคะ อันนี้ก็คือผักกาดเขียวน้อยนะคะหนึ่งยังไม่เคยกินเนาะที่เขาเรียกว่ามัสตาร์ดนะที่ที่เป็น เออนั่นแหละที่เขากินกันอะมัสตาร์ดหนึ่งก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีกะเพรานะคะ มีกะเพราเขียว กะเพราเขียวกับกะเพราม่วงเนาะเดี๋ยวหนึ่งจะลองเพาะกะเพราม่วงดูนะคะ ว่ามันขึ้นไหมเพราะว่าต้นกะเพราม่วงปีที่แล้วเพื่อนให้มาปลูกนะคะ ก็อยู่รอดปลอดภัย พอหนึ่งเอาไปตั้งไว้ใกล้เครื่องทำความร้อน มันก็เดี้ยงซะแล้ว <laughs> แล้วก็ใบแมงลักนะคะที่หนึ่งจะปลูกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วหนึ่งปลูกช้ามาก หนึ่งปลูกช้าก็คือปลูกค่อนข้างล้ามันก็เลยไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็ผักบุ้งอีกแล้วนะคะ ผักบุ้งหนึ่งจะปลูกค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็อันนี้หนึ่งก็มีผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนาอันนี้เพื่อนให้มาเหมือนกัน เพื่อนให้มาค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนมากเป็นผักบุ้งสามสี่ถุง แล้วก็อันนี้ก็คือผักบุ้งนาหนึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะปลูกขึ้นไหม อันนี้ก็เพื่อนให้มาเหมือนกันนะคะ ก็ผักบุ้งนาเนาะก็จะลองปลูกดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้เพื่อนแกะมาแล้วนะคะ ก็เรียกว่าผักกาดดอกนะคะ ก็คือผักกวางตุ้งนั่นเอง นี่แหละก็คือที่ที่หนึ่งจะปลูกก็คือทยอยทยอยปลูกอันไหน อันไหนที่เราเราเราเคยปลูกแล้ว เราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่มันมากคือเรารู้แล้วว่าเราปลูกยังไง อันไหนที่เราไม่เคยปลูกเราก็จะลองปลูกดู อย่างผักบุ้งนาหนึ่งก็ไม่เคยปลูกเนาะแล้วหนึ่งจะลองปลูกดูแล้วก็อันนี้นะคะหนึ่งยังไม่ได้แกะเลย อันนี้เป็นเมล็ดถั่วนะคะ มีหลายมีหลายถั่วมากเลย จะเป็นถั่วฝักใหญ่ๆอ่ะอันนี้พี่น้อยให้มานะคะ ใครไปติดตามช่องพี่น้อยในสวนได้นะคะ ก็คือเอ่อ เอ่อค่อนข้าง เขาพี่น้อยปลูกอะไรก็ได้กินเยอะมากๆ แต่ว่าหนึ่งปลูกอะไรก็ไม่ค่อยรอด <laughs> แล้วหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเมล็ดอะไรนะคะ เพราะว่าเพื่อนให้มา แต่อันเนี้ยหนึ่งเดาได้น่าจะเป็นผักชี <laughs> น่าจะเป็นผักชี แล้วก็อันนี้ที่หนึ่งไม่ปลูกนะคะ ปีที่แล้วหนึ่งปลูกแล้วหนึ่งไม่รอดนะคะ ไม่ได้กิน ก็คือนี่เลยผักเอ้ยไม่ใช่ผัก อันนี้ก็คือพริกกะเหรี่ยงมะเขือนะคะ มะเขือพันนี้ แล้วก็ พริกปลูกแล้วไม่ได้กินหนึ่งก็จะไม่ปลูก อันนี้เพื่อนให้มาเหมือนกันนะคะ ผักชีลาว คือจริงๆอ่ะหนึ่งไม่กินผักชีลาวเนาะหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหนึ่งจะปลูกหรือไม่ปลูกเนาะแล้วก็ขึ้นช่ายต้นสีขาวหนึ่งก็หนึ่งก็ไม่เคย ปลูกเหมือนกัน อาจจะลองนะคะ อาจจะลองว่าจะได้ปลูกหรือไม่ปลูก อันเนี้ยหนึ่งก็ปลูกแล้วเหมือนกันก็คือผักชีฝรั่งเนาะหนึ่งปลูกแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันก็ขึ้นเป็นต้นมานะ พอพอพอเริ่มหนาวปุ๊บมันก็ไป มันก็ไป อันนี้หนึ่งไม่แน่ใจว่าหนึ่งจะปลูกหรือเปล่า คือผักชีฝรั่งเหมือนกันเพื่อนให้มา แล้วก็หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าหนึ่งปลูกก่อนที่จะหนาว มันก็ไม่รอดแอกอีกแล้วเช่นกัน ก็คือพอพอมันขึ้นมาปุ๊บ พอมันขึ้นมาปุ๊บมันโดนหิมะมันหนาวมันก็ไปเลย แล้วมันก็ไปเลย คือคือมันก็ไม่รอดให้หนึ่งเลยนั่นแหละ หนึ่งก็จะปลูกอันที่หนึ่งเคยปลูกเนาะที่ที่มันไม่ได้ปลูกยากมากมายอะไร ก็อันไหนที่เราเคยปลูกแล้วเราได้กินเราก็จะปลูกอันนั้นเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูแลมากมายอะไร ก็อันไหนที่เราปลูกแล้วเราต้องดูแลมากๆ หนึ่งก็จะไม่ปลูกแล้วนะคะ อย่างปีที่แล้วหนึ่งมี เอาเวลามาดูแลสวนเยอะมากๆสรุปแล้วหนึ่งก็ไม่ได้กินอะไร หนึ่งก็จะก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าเออเราปลูกแล้วเราไม่ได้กินเราดูแลมากๆแล้วแล้วมันยังไม่ได้กินอีกคือบางคนก็บอกว่าเออปีหน้าเอาใหม่แต่หนึ่งอ่ะไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูแลมากมายขนาดนั้นเราก็จะปลูกอะไรที่เราได้กินแล้วก็กินง่ายนะคะเออนั่นแหละก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าปีนี้หนึ่งจะปลูกอะไรแล้วก็มีพันธุ์ผักอะไรบ้างเยอะมากๆเลยนะคะก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนึ่งปลูกแล้วหนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหนึ่งปลูกอะไรบ้าง บ๊ายบาย